เมตตาเนี่ยมันคือน้ำบำรุงใจ ทำให้จิตใจ ชุ่มเย็นสดชื่น ช่วยดับความรุ่มร้อนในจิตใจ แล้วก็เป็นเหมือนยาที่ สมานแผลในใจ ในยามที่มีความ โกรธความเกลียดความคับแค้นใจความโกรธที่เผาลนจิตใจเนี่ย มันดับได้นะ เมื่อใจเรามีเมตตา เราสามารถ ทำให้เมตตาในจิตใจของเรามีพลังแล้วก็เพิ่มพูนขึ้นได้ ด้วยการแผ่เมตตา เวลาเราแผ่เมตตาเนี่ยนะเราก็ นึกถึง คนที่ มีบุญคุณกับเรา เพราะว่าพลังเมตตาของเราเนี่ย เมื่อแผ่ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยทำให้ บุคคลเหล่านั้นเนี่ย พอได้รับอานิสงส์ แห่งความสงบเย็นชุ่มชื่นใจของเรา และถ้าดีแล้วควรแผ่เมตตาไปแม้กระทั่ง คนที่ เขามีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกับเราผิดใจเรา หรือว่ามีความโกรธความเกลียดเรา เพราะประการแรกเนี่ย มันช่วยดับความ รุ่มร้อนในจิตใจของเราได้ ทำให้ความโกรธความเกลียดบรรเทาลง และขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะช่วยทำให้เขาเนี่ย ได้พบความสงบเย็นในจิตใจ การแผ่เมตตาก็ทำได้ไม่ยากนะก็เพียงแต่หลับตา ทำใจสงบชั่วคราว แล้วก็นึกหรือกล่าวคำแผ่เมตตา ซึ่งในที่นี้ก็เป็นคำ แผ่เมตตาที่นิยมใช้ทั่วไป มีทั้งภาษาบาลีแล้วก็ภาษาไทย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เวลาเราแผ่เมตตาอย่างเงี้ยนะ ให้เราลองนึกถึง ผู้ที่เรา นึกถึงที่อยากจะแผ่เมตตาแผ่ความปรารถนาดีไปให้เขา เริ่มตั้งแต่คนที่เรารักบุพการีพ่อแม่ลูกหลาน มิตรสหาย เห็นใบหน้าของเขามีรอยยิ้ม มีความสุข แล้วก็ ถ้าแผ่ไปถึงคนที่ มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกับเรา คนที่เรา รู้สึก ขุ่นมัว หรือว่า เกลียดชัง นะ ก็แผ่ไปเขาด้วย อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะช่วยดับ ความโกรธความรุ่มร้อนในจิตใจของเรา แล้วก็อาจจะช่วยทำให้เขาเนี่ยนะ ได้มีจิตใจที่สงบเย็นด้วย แผ่เมตตาอย่างเงี้ยนะทุกคืนก่อนนอน1 นาทีก็ยังดีนะแต่ก่อนจะแผ่เมตตาก็ทำใจให้สงบเป็นสมาธิสักหน่อย สัก 4-5 นาทีแล้วก็แผ่ไป หลับตาพลิ้มยิ้มน้อยๆนะ มันจะช่วยทำให้เรา หลับได้ดีขึ้นด้วย นะถ้าทำทุกคืนนะพลังเมตตาของเราก็จะเจริญงอกงาม และจิตใจเราก็จะสงบเย็นได้ง่าย สดชื่น แจ่มใสปลอดโปร่ง